หัวแตกหัวแตก ตึ้งหัวแตกหัวแตก เพื่อนจัดการดิจัดการแล้วเดี๋ยวมาชุบกัน เรื่อง ไอ้ เฮ้ย
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะพี่น้องนะก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับ คนไหนสนใจนะครับที่จะวอลเน็ตให้ผมนะครับวอลนะครับวอลเน็ตนะครับ ก็เบอร์นี้เลยครับ 0928870409 นะครับ ก็1 บาท 2 บาทผมรับหมดนะครับดูไปรับชมคลิปกันเลยครับไป
โยวัดซัมหวัดดีวัยรุ่นเมกาและสาวโยแคมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม FINOX2TV นะครับ ก็วันนี้นะครับพี่ก็จะไปเล่นเกม Free Fire โหมด 4v4 นะครับ ก็พอดีว่าพี่ตึงกับ 4v4 นะครับ แต่ว่าวันนี้พี่ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยพี่แทบไม่ได้เล่นเลยครับหัดเล่นแต่โหมดทั่วไปแล้วกูก็ไม่ได้ยิงหัวเลยด้วย แล้วสุดท้ายกูยิงไม่ได้ครับกูเลยกลับมาเล่น 4v4 สุดท้ายเป็นไงไอสัตว์ยิงหัวไม่เหมือนเดิม ใกล้ครับคนดู วันนี้ผมเลยจะมาครับทดสอบว่าผมจะแบบผมลองปรับแต่งใหม่ว่าผมจะเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ก็ได้ตัดภาพไปตอนเข้าเกมกันเลยนะครับคนดูไป เฮ้ยมันครบอยู่ยังทันอยู่ ใกล้ ไอ้น้อง จะมาสู้กับพี่เหรอ น้องเอาไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนไป ไอ้น้อง
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
หัวแตกกระบาลหลุดเอ้ยเฮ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 ้ย ใครมาบังอืดไอ้บังอาจ ชุบกันอีกแยะชุบกันอีกแยะ ชุบกันบ่อย ชุบกันบ่อยนะพวกมึงเนี่ยชุบกันบ่อย ชุบกันบ่อยตึ้งหัวแตกหัวแตก เพื่อนจัดการดิจัดการแล้วเดี๋ยวมาชุบกัน รู้เรื่องรู้เรื่อง พี่จะโชว์แบบเม็ดเดียว ให้น้องๆได้ดูเอง
Okay.
ดูดิมันจะมีตัวตึงหรือเปล่า ไอ้น้อง น้องจะสู้พี่ได้เหรอ พี่นี่มันเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะ เฮ้ยขนาดพี่ไม่ได้เล่นมานานเนี่ย พี่ยัง
ไอ้สัตว์มึงดูไว้แม่
เลย น้องไปใส่น้องแทนได้ปะล่ะ เฮ้ย คมเกิน
แม้ดาวเองนะ
แม่กับบานแย่ ไม่ไหวแล้ว ยัดล่างเลยแล้วกัน ที่ผมจะยัดข้างบนเลยมันฟื้นกันแล้ว ก็คนดูคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ